ผมมีความสับสนกับการแบ่ง segment ของกลุ่ม B-SUV Crossover เห็นบางคนก็นำ Yaris Cross กับ Corolla Cross ไปเทียบกันเอง บางทีก็เปรียบเทียบรวมกันหมดเลยกับพวก HRV CX30 CX3 Kicks คือถ้าแบ่งให้ถูกต้องมันต้องแบบไหนครับ มีรุ่นอะไรบ้างครับ แล้ว Jolion อยู่ในกลุ่มแก๊งนี้ไหมครับ ถ้าเทียบคู่แข่งโดยตรง Jolion ต้องเราไปเทียบกับรุ่นไหนครับ
Yaris Cross เป็น B-SUV
อืม
Corolla Cross เป็น C SUV แต่เป็น C below นะ ถ้า C แบบ CD
อืม
คือ CRV กับไอ้ X-Trail กับไอ้ Haval อันนั้นเป็น CD
อืม
มันคล่อมไปหมดอ่ะพวกเนี้ย
ส่วน HRV เป็น B คร่อม C
อืม
CX30 เป็น C เป็น C แบบ C below
ครับ
CX3 เป็น B Kicks เป็น B Jolion มันประมาณก็ตีซะ C ก็ได้อะ
มันก็ไม่เล็ก
มันก็ไม่ใหญ่
แต่แม่งก็ไม่ได้ใหญ่มาก
แต่ก็ถือว่าเป็น C below
แต่แนวคำถามคุณเนี่ย คุณกำลังสนใจ Jolion ใช่ไหม
กูว่าแน่มึงเดาถูก
เออ
ถ้า Jolion มันก็ต้องไป HRV กับ Corolla Cross อะ
เออ ถ้าคุณสนใจ Jolion คุณไปเทียบกับ 2 ตัวที่พี่บาสบอก